สวัสดีครับ ผมปรีชาศรีมาลา กรรมการผู้จัดการบริษัท แอ็ดวานซ์ เซรามิก ฟอร์มเมอร์ จำกัด ผู้ผลิตแบบโมลเซรามิกหรือฟอร์มเมอร์ที่ใช้ในอุตสาหกรรม การผลิตถุงมือยางทางการแพทย์ ซึ่งเป็นถุงมือยางประเภทไนไตรหรือถุงมือยางประเภทยางสังเคราะห์ยางพารา ผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งเป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรม ซึ่งผลิตจากแร่ไดอะตอไมต์หรือที่เรียกทั่วไปว่าแร่ดินเบา ซึ่งมีในจังหวัดลำปาง แหล่งเกิดที่จังหวัดลำปางที่อำเภอแม่ทะ คุณสมบัติของดินตัวนี้ปลอดเชื้อ อุ้มน้ำความชื้นและสารอาหารได้ดี เหมาะสำหรับการปลูกหรือ cover กระถางของไม้ดอกไม้ประดับ ก็อยากเชิญชวนให้ลูกค้านะเข้ามาใช้บริการเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมและเพื่อความสวยงามของบ้านของที่อยู่อาศัยด้วยนะครับครับ อยากเชิญชวนให้ทุกท่านเข้ามาชมงาน Lampang Virtual Trade Show ซึ่งจัดระหว่างวันที่ 20 ถึง 29 พฤษภาคมนี้ ขอบคุณครับ